Daredevil Born Again พร้อมปลุกตำนาน Matt Murdock ปะทะ Wilson Fisk Matt Murdock และ Wilson Fisk กลับมาประจันหน้ากันอีกครั้งในซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดจาก Marvel Television Daredevil Born Again ที่มีกำหนดสตรีมบน Disney+ Hotstar ในวันที่ 5 มีนาคมนี้ทั้งซับไทยและพากย์ไทยเตรียมตัวให้พร้อมด้วยการรับชม ตัวอย่างสุดเข้มข้นพร้อมดาวน์โหลดภาพโปรโมทได้แล้ววันนี้ แล้วอย่าลืมแชร์ความตื่นเต้นให้คนรอบตัวได้มาร่วมสนุกด้วยกัน Daredevil Born Again Matt Murdock ทนายตาบอดผู้มีประสาทสัมผัสอันเฉียบคม ยังคงลุยต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในสำนักงานกฎหมายวุ่นๆของเขาในขณะที่อดีตเจ้าพ่อมาเฟีย Wilson Fisk รับบทโดยวินเซนต์ ดิโอโนฟริโอกำลังมุ่งหน้าผลักดันสู่เป้าหมายทางการเมืองของเขาในนครนิวยอร์กแต่เนื่องด้วยอดีตที่ไม่ลงรอยของพวกเขาทั้งคู่ทำให้ทั้งสองต้องพบกับเส้นทางที่ต้องปะทะกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซีรีส์เรื่องนี้ยังได้นักแสดงมากฝีมือมาร่วมสร้างความประทับใจ อาทิ มาการิตา เลวิเอบา เดโบรา แอนวู เอลเดน เฮนสัน วิลสัน เบเทล ซาบรีนา เกวารา นิกกี้ เอ็ม เจม เจนเนยา วอลตัน อาร์ตี้ ฟรูทาน คลาร์ก จอห์นสัน ไมเคิล แกนดอลฟินี รวมถึงไอเลตซูเรอร์และ จอห์น เบิร์นเทา โดยมีดาริโอ สกาดาปาเน่เป็น showrunner กำกับตอนต่างๆ โดยจัสติน เบนสัน และอารอน มูเฮด ไมเคิล เคส เจฟฟรีย์ นาชแมนอฟ และเดวิด บอย พร้อมทีมผู้อำนวยการสร้างนำโดย เควิน เฟช หลุยส์ ดีเอสโพซิโต แบรด วินเดอร์บาว ซาน่า อามานัต คริส แกรี ดาริโอ สกาดาปาเน่ แมตต์ คอมแมน และคริส ออส รวมถึงจัสติน เบนสัน และอารอน มูเฮด Daredevil Born Again เป็นซีรีส์ทางโทรทัศน์ของอเมริกาที่จะออกฉายเร็วๆนี้สร้างสรรค์โดยดาริโอ สกาดาปาเน่และแมตต์ คอมแมน คริส ออสสำหรับบริการสตรีมมิ่งดิสนีย์บวกโดยอิงจากมาเวลคอมิกที่มีตัวละคร Daredevil เป็นตัวละครหลัก ซีรีส์นี้ตั้งใจให้เป็นซีรีส์ทางโทรทัศน์ลำดับที่ 13 ในจักรวาลภาพยนตร์มาเวล MCU ที่ผลิตโดย Marvel Studios ผ่านค่าย Marvel Television โดยมีความต่อเนื่องมาจากภาพยนตร์ของแฟรนไชส์ Born Again เป็นการฟื้นคืนชีพและสานต่อ Daredevil 2015-2018 ซึ่งเป็นซีรีส์ก่อนหน้านี้ที่ผลิตโดยบริษัทผลิต Marvel Television เดิมและออกฉายครั้งแรกบน Netflix สกาดาปาเน่ทำหน้าที่เป็นผู้จัดรายการโดยมีจัสติน เบนสันและอารอน มูเฮดเป็นผู้กำกับหลัก Marvel Studios ตัดสินใจยกเครื่องซีรีส์ในช่วงปลายเดือนกันยายน 2023 และออกฉายคอมแมน ออสและผู้กำกับชุดแรกแม้ว่าไมเคิล เคสตา เจฟฟรีย์ นาชแมนอฟ และเดวิด บอยจะยังคงได้รับเครดิตสำหรับตอนที่พวกเขากำกับสกาดาปาเน่ เบนสัน และมูเฮดได้รับการว่าจ้างในเดือนถัดมา และแนวทางดังกล่าวได้เปลี่ยนไปเป็นการสร้างเป็นซีรีส์และเชื่อมโยงโดยตรงกับซีรีส์ของ Netflix การถ่ายทำซีซั่นแรกจำนวน 9 ตอนได้เริ่มต้นใหม่ในเดือนมกราคม 2024 และจบลงในเดือนเมษายน ซีซั่นที่ 2 ได้รับการยืนยันในเดือนสิงหาคมของปีนั้น โดยการถ่ายทำมีกำหนดจะเริ่มขึ้นในเดือนมีนาคม 2025 Daredevil Born Again มีกำหนดฉายรอบปฐมทัศน์ทางดิสนีย์บวกในวันที่ 4 มีนาคม 2025 โดยมีซีซั่นแรกจำนวน 9 ตอน ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของเฟสที่ 5 ของ MCU